เคยหอมแก้มกับเราเดี๋ยวนี้สู่อกเขาห่างใจเรามันดอกคน ที่ฟังความ ตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่กับดอกอ่อนส่วน คุณนี่ละมาย้ำเขาแดงกอดดอกในบอลแขนสองแขนอ่อนไหลแต่ไม่ลอย ในลอยกอดอ่อนสองคนดวนใจดวนยังของคงคือใหม่วันนี้ไก่คือยิ่งใจเสียแล้วจำไม่เกี่ยวไก่ประเทศฝรั่งยังจะดิ่งที่ใบคือดาบดอกฟ้า จากพันรับเดือน จะเรียนรับลา ต่อไปนี้นะเหมือนดังฟ้าที่ขาดดวงดาวความพาง ไปทิ้งลงน้ำเปล่ายืนอยู่กินปวดเล่าสาวดอกกายใจดำ เอาถอยรถ ไปสาราคามฟ้าโลกคามก็ตะวันงาม ดินนี้เคยมาอยู่เป็นประจำวันนี้มาจอกซ้ำมือสั่งกับของสวน ยา ดับเพื่อมันไหลหำหนาดับเพื่อมันไหลหำหนา น้ำตาของกายได้เจอเบิ่งว่าแล้วสายคนเหมือนเดิมเสียงแห่งพะวงกบเมื่อสุขาราสาวดอกไม้หักแพ้แต่เจ้าจะติดที่ใด มันแสนเจ็บใจ แต่เด็กนอน
สานต่อดาวร้ายสายเซ็กซี่ครับค่ำคืนนี้ ศิลปินดาวร้ายเปิ้ลภารดีตนผู้ต่อเลยพี่น้อง เส
เสียงเจ้าว่าโอ้ ใจหำหอนปวดร้าวในสวงอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงที่เคยสัญญา พี่จ๋าคำยาบัวปีกา จากไปแล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงที่หกนกกา อำเภอห่างเหมือนว่าน้ำ
ขอเสียงผู้ที่จะอยู่สอดแจ้งน้ำกันนะ
ว่าป้าเอาในใจน้องมานั่งให้เอาหวนพ่อกันเลยตั้งอยู่หนึ่งไม่ปาพนาวันไอ้บ่มานั่งหัวใจขึ้นโคงลำที่ขึ้นก่อนหน่อยก่อนใหญ่แนมหาต้องอายแนมใดก็บ่เอ็ เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกาย ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลงคิดฮอดได้อ้อยกอดให้บันจองแฟนนวดอนงเดินดูดงของไทย ตาป้องคงของพ่อ ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวภูมิใจได้ความหาความลมเมาย้อนผู้บ่าวที่มารักใจพี่ดำอายบ่จำไม่บอกว่าสัญญา นัดน้องมา ครบรอบ1 ปี ไอ้เอ้ยตั้งมาเป็นปี สายลมวีวีน้องวียังเฝ้ารอคอย ปล่อยปล่อยเดินหกเดินหาวบ้านทางบ้านนั้นปานแผ่นเป็นผู้หรือไปอยู่สาวอื่นห่างไกลทุกคนใจลายได้ทั้งน้องรับต้องสั่งมาบ่อยๆแล้วละมาบ่อยๆใจโอ้ยและมีแห้งหอมลมกับด้วยใจ อยู่ในน้องเราเพียงสำราญรับน้องจากผ่านมาหันดอนอาผู้เก่าแล้วพาผู้เก่ามาลาจะคืนมาหนึ่งอ่อนมากอดหอมแก้มมานอนก่อนมากอดหอมแก้มมานอนใจบนอ่อนสอนไอ้ เคยดอก ใจลมตัวผู้ดังตังใจลมตัวผู้ดังตังความทุกข์ละบ้านไอ้แนวนังแต่มาตั้งระดับลมยังยังอ่อนยัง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 แน่บ่น้องต้องมารอพี่ใจ นั่นต้องเอาอย่าให้พี่มาให้พี่มาทางเมือง เสียเมืองเดิม Thank you คุณใจดี กระสร้างมันแล้วให้แซวก็บ่สนดอกฉันมีพ่อบอกบาปก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วข้าวหากให้ใจได้ ได้เห็นได้หัวใจก็พอมี บ่ได้แสดงเป็นให้เป็นน้อยบ่กล้ากันไม่ได้กล้าปากเมียมาเฟียกับน้องอยากปล่อยให้เงานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองไอ้มีเจ้าของแต่น้องก็หาเปิดใจ แต่ไปได้ตาไม่มาสาวเด้อผู้พี่เห็นไปได้ตาไม่มาสาวเด้อผู้พี่ให้ไปดีถึงใจที่น้องหาความหาประชังให้ไม่นายเลือกอยู่กับนางแค่คือยังแค่ก็มักให้พี่ชายเต็มร้อยพ่อได้น้อยพ่อขอดอกพี่ของพี่น้องสิย่อให้พี่ชายขอบคุณน้องบอยด้วยค่ะ น้องหักแม่นะ มาตายกับสร้างเขานะ หอมแก้มได้บ่เนี่ย หอมแก้มได้บ่เนี่ย เอาหอมแก้มได้บ่ล่ะ เอาเล่น ให้บ้านเบาใส่ฝากไว้สังเจ้าแม่ ขอสนน้องแค่ฝากไว้แต่จะมาเจ้าเพื่อนให้มีความสุขกับไอ้ทั้งวันทั้งคืนมันก็สมมือชีวิตของน้องแล้วนะ ขอบคุณคุณแบงค์ด้วยละกันค่ะภาษา เพราะมันยัง ผู้นั้นผู้นี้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 พอดีแท้มังฉันแต่ว่าใส่มาฉันเป็นคนบ้าทุกภาษาตามกระโตฉันดอกมันก็บอกมาฟังไกลๆตอนที่มีหัวใจเหลืออยู่ในอาย น้องนี่มักลาย หัวช้ำบ้าน ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแบงค์ด้วยละกันนะคะ ขอบคุณพี่โอ๊ตด้วยละกันค่ะ
ขอบคุณทีมงานน้องเสลาจากทางหนองบัวลำพูนะครับขอบคุณทีมงานน้องโน้ตนะครับจากหนองบัวลำพูเด้อเป็นธุระไอ้เรื่องมาไล่ออนไลน์นะครับ ขอบคุณอีแม่นะครับ โอ้ยสิเมื่อบ้านนี้จากแล้ว ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับหักแพงหักแพง ขอบคุณน้องไสลาเป็นธุระให้เรื่องมาไล่ออนไลน์ให้อายเด้อนะครับน้องโน้ตเข้ามาจากหนองบัวลำพูนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อนอเด้อ
ขอบคุณกำลังใจจากคุณขอบคุณกำลังใจจากคุณแม่ด้วยนะครับ
ไปเจอกันที่
ขอบคุณกำลังใจออนไลน์นะครับจากสระแก้วนะครับขอบคุณแม่สมเภาด้วยนะครับรับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับโค้งสุดท้ายปิดฤดูกาลขอบคุณกำลังใจจากอีแม่หลายๆนะครับ อดีตังยังอดีตที่ล่วงหลัง เป็นคำกล่าวโบราณกาลบทนิทานว่าถ้าแต่เก่ามาเสนอน้อม ทั้งถนอมมวลเข้าอีสานหาวให้คงอยู่ บ่ให้ควงทิมคือใบไม้ที่ลาเหลือง เสือทอสาง หางทอแมวเป็นเสือเรือง สำเนียงกาวเป็นคำสอนในบทกลอนถือยึดแต่เพียงคำเป็นทุนตัง ในสัจจังเสมอมันดวงชีวานทุกเสียวส่วน มาชิมพานอุราหวน จิตคำนวลแต่ถูกต้องนำของเข้าบ่เหล่าลืม ปิดที่ใจได้อิ่ม ปลื้ม เสื่อมทราบตัวบ่มัวมอง มโนปอง ข้ามาแฟนทั่วทินแดนที่ฟังเรื่อง สิบนิ้วเพียงกับเสียงน้อมถนอมพรและวอนทรง น้อมพระพุทธ พระธรรมสงฆ์ โปรดดำรงทุกทุกท่าน ในงานนี้ จงเจริญ เจริญล้น ว่าที่ร้อยตรีจำนงคือสื่อเอิญกำลังเพื่อนในหน้าที่ เป็นตำรวจได้2 ปี แงงยศมีเทียบมาได้ร้อยตรีได้ดอกยศผม ตั้งแต่ผมจำนง สอบตำรวจติด ก็มีแต่แนวมาติดพี่น้องเอ้ย ยศก็มีติดบ่า หมู่พวกหลายผู้หลายคนก็นับหน้าถือตา ตำรวจหน่อยตำรวจใหญ่ก็มาติด <laughs> และที่สำคัญกว่านั้นนะ
อันใดคะ
ผู้สาวก็มาติด มีสาวคู่ชีวิตติดกันมาตั้งแต่ตอนเรียนพุ่น นั่นก็คือน้องน้ำฝน ลูกสาวท่านผู้กองเจ้านายของผมนั่นเอง ตอนนี้ น้ำฝนคนสวยนะ
ไม่อย่างคะ
ติดคารมตำรวจใหม่
มันก็ติดแล้วเนาะ
มีนิสัยเที่ยวเล่นเป็นทางดีเที่ยวสบายตัว ฝนจ้า
จ้า
คือแต่งตัวสวยแท้มือนี้ สิไปใส่แต่เศร้า
น้ำฝนนวลนางน้อย ชมสะอาดสองสง่า เบเป็นเมีย พี่เจ้า อากันมาแต่ก่อนพุ่นเอาไว้รุ่นได้ห่วมกัน
เรียนนี้น้ำผู้บ้า
เรียนว่าจบพบสันความไว้วันในพาเสีย ตกเป็นเมีย ผสมรส
โอ้ยโกกสินา
เอา สุละคุยแต่กันสุกับฟังกูเนี่ย
เออก็ได้ฟังอยู่สนะ เศร้า
ตกเป็นเมีย ผสมรสกะว่าพอทางใจ น้อง
บ่ได้สมรสกระสร้างมันทอดได้กันเพราะแห้งแล้วล่ะ
สูงก็อยากใส่สูทงามๆเนาะ ความหมายปองในตนอาย เป็นคุณนายตำรวจ ใหญ่
เฮ้ย ไงเขาก็จังสี่สันตัว
เอาเขาไปได้ไงแบบนี้บ่
สีเก้า
58 ผู้
พอกับเมียบ่พอใจ
โอ้โห
ตัดขาดนางให้ห่างเงิน บ่ยอมให้ความสักคน นี่นะ พี่น้องค่ะ
จ้า
ได้หลายปีลงลำแต่เฮาสองได้เฮียงหัว ความสัมพันธ์เกิดขึ้นแต่วัยรุ่นระหว่างเรียนผู้ใดพี่น้อง
กับพุ่นแล้วเนาะผู้ใดเจ้าของอยากหนีน้ำเขาตั้งแต่เรียนได้สิบ่ท่านจบพุ่นแล่นหนีน้ำนักเรียนตำรวจ
เรียนกับว่าจบงานการกับบ่มีทั้งพ่อกับแม่ได้ตัดขาดน้ำฝนออกจากวงตระกูลกันย้อนว่าน้ำฝนเรียนบ่จบ
ยอด เออซะแล้ว
แม่นก็
ย้อนเจ้าของใจง่าย
เอา ไก่ย้อนว่ามัก พี่น้องนี่ล่ะน้ำฝนก็เลยได้แลนน้ำนั่นน่ะ
แต่ว่าก็ดีคือกันละไอ้น้องว่านะใจง่ายก็ดีคือกันละไอ้น้องกับมักแนวง่ายๆนั่นนะ
แล้วยามใดพี่น้องสิพาฝนไปยามปูยามยาจังเถื่อ
โอ้ไอ้น้องละนึกว่ามันน้อยใจเรื่องไหนว่ามันหงุดหงิดโมโหเรื่องไหนบัดใดแท้มันเรื่องนี้นี่เอง ฝนจ๋าหันมาตั้งผีฟังเด้อไอ้นงสิเบาสู่ฟัง ฝนเรื่องนี้นะไอ้นงนะว่าสิเบาสู่เจ้าฟังอยู่พอดี
ว่าสิพาฝนไปแม่นบอกฮะ
คือว่าในตอนนี้
ดีใจจังเลย
ไอ้นงเนี่ยมีคำสั่งย้ายจากนายใหญ่ผู้บัญชา ให้ไอ้นงน่ะย้ายขึ้นไปอยู่สังกัดทางสภ.บ้านเกิดเก่า แต่ว่า ภายในใจไอ้น้องนะอุกอังเอากินเข้ากับบ่ลงเสด็จเดี๋ยวนี้ฝน
เป็นยังล่ะพี่น้อง
เอาสิบ่ให้อุกอังเอาจังไหนเนาะ ไอ้น้องนะบ่อยากง่ายไปเลยบ้านนอกนะไอ้น้องนะยานฝนนะไปลำบากนะไอ้น้องเสด็จเดี๋ยวนี้
อ้าว มันสิลำบากจังเลยน้ำฝนไม่ได้ลำบากจังเลยดอกนะพี่น้องฮะ ไม่ได้ลำบากมันบ่
ฝน
จ้า
จังใดจังสิว่าบ่ลำบากย้ายไปอยู่บ้านนอกนี่ทั้งแรงทั้งแหง อาหารการกินกับบ่มีมันบ่ทันสมัยคือจังอยู่ในเมืองหม่องนี่ดอกนี้ฝน เอาจังซี่ซะไอ้น้องว่า บ่ต้องย้ายไปน้ำไอ้น้องดอกการที่ไอ้น้องย้ายไปข้าวครั้งนี้
โอ๊ ย พี่น้อง
โอ้
เต้าจะได้สิไปฝนไปนั่นนี่มั้ยนะ ได้ดีใจดีแล้วมึงสิถิ่มกูเป็นบ่ปากกาน้องป้าที่ว้าวตายตายตาย
ฝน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 
เอาอาวุธไป
ฝนจ๋า
กูมันศูนย์แห้งแท้
ใจเย็นๆก่อนฝน อย่าเป่านี่นะหมห้วยฝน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 
ครับ
อย่าอย่าอย่า
หัว หัวไหนหัวจะหันทุกคนเลยผู้ใดย่างออกไปจากนี้มึงตายหมดทุกคนอ่ะมึงหยุดเลย นั่งอยู่หันตาย
ฝนฝน
หยุดเลยอย่ามามึงกอดไว้ที่นี่นะ
ฝนจ๋าขั้นสั่นไอ้น้องน่ะยอมไอ้ฝนไปน้ำอยู่แต่ว่าฝนต้องเอาปืนลงสะก่อนเอาลงต่ำๆโอ้ย
เอ็นอยู่ข้างหลัง หยุด ข้ามกับบ้าผ้าไปสองข้ามกับบ้าผ้าไปไปยามผู้ยามงานมันยามง่ายซะเหลือเกินปานนั้นหรอบอกฮะ
คันสั่นเอาจากสีไอ้น้องย่อมให้เจ้าไปนั่ไปเก็บเอาเขาเอาของเดี๋ยวไอ้น้องน่ะสิพามูเจ้าน่ะออกเดินทางในเสาร์นี่เลยไป
เป้าจังสิแต่ที่แรกกันแล้วน้ำฝนที่ไม่ได้เปิ้ลนี่คุณมึงเข้าใจว่าปากกันน้อง มาไปเก็บมาสภานาแพ้สูงได้ยืนจำหำหันละ
ฝนจ๋าที่หลังน่ะอย่าเอาปืนมาล่อเล่นก็ไปน้องยังซีอีก
น้ำฝนไม่ได้ล้อเล่น
คันพลาดมากโป่งเดี๋ยวนะดับนอดับแนวคงไม่ลืมเลยทีเดียวเชียวนะเอาล่ะไปล่ำให้พี่น้องฟังมันสิแจ้งสะก่อน
ก็แล้วแต่เขาไปเลย เว้ย
ว่าสูงแต่ว่า
ทั้งดีใจ ทั้งใจน้อย ย่านเขาเห็นขี่ฟอย สิ่งลอยน้ำขึ้นมาโพ ไอ้ผมเอ้ยแนวกำพืชของโต มันเป็นคนทุกข์ให้ ย่านเมียใด ดอกคุ้มหอ เอ้ย ในวัน นี้
เข้าเรื่องแล้วฟังลำแล้วมาฟังเตย เหลือหน่อยม่วนตามหน่อยอยู่นำกันจนสอดแจ้งแบบหน่อยๆเด้อพี่น้อง สานต่อครับ ละใจสั่งมา ให้ฮัก เจ้า แม้นละสิเจ็บกับบ่เศร้า สิบืนสู่สิขอเสียง หลักฐานละฟ้าบ่ลำเอียง คงมีสิทธิ์ดอกอยู่บ้าน ได้เฮียงข้าง เจ้าผู้ไทย ละวาสนา ได้อยู่ไกล ได้ใกล้ชิดเพียงสายตา แค่หางตาเจ้าแนมมา ก็เป็นบุญแล้วทางอา ขอเสียงคนอกหักหน้าเวทีดังๆหน่อยนะ ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อย จ้างกับว่าเสียเด้อ เฮ้เฮ้อ้าว เจ็บก็ยอมอายพร้อมเป็นผู้ปราชัย แต่ถอยไม่ได้เพราะใจสั่งมาลุยแล้ว งานว่าหนักก็ทนได้เบิดทุกแนว เรื่องใจแน่แน่วหากต้องแพ้อายก็ยินดี สิทธิ์ที่มีได้แค่แอบหักลมลมความเหมาะสมหากฉันขาดตัดอีหลี มีหวังเพียงแค่รอดอกฟ้าปราณีเอื้อมมือคนดีมาหักหัวใจจนจน